สำหรับคนผิวมัน ปึ๊บ oh my god การปกปิดก็คือสุด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับพีช Wonderpeach กันอีกแล้วนะคะทาเยอะไปไหน วันนี้เรามี cushion มารีวิวให้ทุกคนชมกันค่ะ เป็น cushion ที่เป็นกระแสที่สุดมาแรงที่สุดกำลังแบบว่าบูมบายามากๆ ก็รู้สึกว่าแบบอุ้ยไม่ได้แล้ว เพราะว่าเราได้มาแล้วเราก็ต้องแบบรีบมารีวิวให้ทุกคนชมกันเลยนะคะ กับ cushion ของ Skintific อันนี้เป็นตัวใหม่สูตรใหม่นะคะ ก็คือตัว Perfect Stay Velvet Matte Cushion นะคะ หรือว่า cushion Skintific ตลับฟ้า พีชมีทั้งตัวรุ่นที่เป็นตลับ Rose Gold นี้นะคะ ก็คือใช้แล้วชอบมากๆนะคะ หมดไป 2 ตลับแล้ว ก็คิดว่ามันมีความต่างกันนะ ระหว่างตลับฟ้าแล้วก็ตลับ Rose Gold นะคะ อุ้ย packaging อะดูสิเขาก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ กับความวิบวิบวิบวับวับแต่ติดรอยนิ้วมือมากๆ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างเดียวที่พี่รู้สึกได้สำหรับ cushion ตัวนี้นะคะ ก็คือตลับมันแบบติดรอยนิ้วมือแต่ว่ามันก็สวยไงสีฟ้านี่คือแบบ จึ้งหยิบมาใช้คือจึ้งมาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวกันเลยนะคะว่า cushion Skintific เป็นยังไงบ้าง พร้อมกับ wear test ด้วย อันนี้ขอเทียบ 2 ตัวนี้ในมุมมองของพีชนะคะ หลังจากที่ลอง test ลองใช้มาก่อนหน้านี้ก็รู้สึกว่าถ้าใครที่ใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ตัว Perfect Cushion อ่ะมันจะมีความชุ่มชื้นกว่าตัว Matte Cushion Matte Cushion รุ่นนี้เขาพัฒนามาเพื่อความคุมมันแล้วก็ติดทนที่ยาวนานขึ้นนะคะ เขาบอกว่าติดทนยาวนานถึง 12 ชั่วโมงเลย ตัวนี้เขาใส่เทคโนโลยีคุมมันมานะคะ ก็คือ Smart Oil Control เหมาะกับคนที่แบบผิวมันมากๆ แล้วก็ต้องการ cushion แบบสำหรับคนผิวมันไม่ได้มันธรรมดานะมันแบบโคตรมันเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์มากๆเลย อีกอย่างที่น่าสนใจของตัวนี้นะคะ ก็คือเทคโนโลยี 3D Foaming Agent นะเขาบอกว่ามันเป็นโครงสร้างแบบหกเหลี่ยม ซึ่งเหมาะกับการใช้กับผิวหน้าที่จะทำให้สีของ cushion อะไม่เปลี่ยนนะคะ ระหว่างวันก็คือไม่มีหมองลงไปเลย อันนี้เดี๋ยวเรามาทาให้ดูเลยแล้วกันนะคะสีของ cushion สำหรับรุ่นนี้นะคะเขามี 10 สีเลยค่ะทุกคน แต่ว่าที่พีชมีเนี่ยมี 4 สีนะคะ เดี๋ยวพีชจะลองปาดให้ชมกันนะคะ ว่าสีมันจะออกมาประมาณไหน สีแรกนะคะก็คือ 00 01 02 แล้วก็ 03 นะคะ จริงๆ สีเนี่ยพีชสามารถใช้ได้ทั้ง 01 แล้วก็ 02 เลยนะทุกคน พอ blend แล้วเนี่ย 01 มันก็จะมีความแบบสะอาดผ่องกว่า ส่วน 02 ก็จะมีความกลืนผิวมากกว่านะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้ง 2 เบอร์เลย วันนี้พีชคิดว่าพีชจะใช้เบอร์ 02 นะคะ อยากให้มันมีความกลืนกับผิวนิดนึง ไม่ต้องโตอินมาก ที่ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งเลยว่าชอบมากก็คือตัวพัฟของเขานะคะ พัฟของเขาว่าเป็นทรงหยดน้ำแบบนี้ แล้วเนื้อดีมาก เนื้อตรงหน้าสัมผัสอันนี้พีชชอบมากๆนะคะ มันนุ่มกำลังดี ไม่ฟูเกินไป แล้วก็แนบผิวหน้าดีมากๆ รวมถึงเขาจะมีความเป็นหยดน้ำก็จะซอกซอนได้ดีนะคะ ก่อนแต่งหน้าอย่าลืมเตรียมผิวหน้านะคะ พีชจะใช้เป็นตัว Skintific 5X Ceramide Barrier Moisture ให้ดูว่าใช้จริงๆ แล้วก็ชอบมากคือมันเป็น Moisturizer ที่เหมาะกับ Daytime มากๆ ไม่เหนียวหน้าแล้วก็ชุ่มชื้น ผิวมันดูพลัมฟูขึ้น เวลาลงพีก็จะลูบตามแนวขนลงไปเลยนะคะ นวดให้มันแนบหน้าใช้แรงมือกดหน้านิดนึงเป็นการแบบ warm ผิวให้ผิวมันฟูขึ้น แล้วก็อย่าลืมตามด้วยกันแดดเลยนะคะ ถ้าหน้าบ้าบายายาง่ายก็แนะนำว่าลองเลือกกันแดดที่เหมาะกับการแต่งหน้านิดนึงนะทุกคน ลงสกินแคร์เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบแต่งหน้านะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวแป๊บนึง วิธีการเช็คว่าเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็คือเราเอาหลังมือเนี่ยแตะไปบนแก้มบนหน้าผิวมันจะเด้งสู้กลับ แต่ว่ามันจะไม่เปียกออกมาที่หลังมือ นี่แสดงว่าสกินแคร์หรือว่ากันแดดเนี่ยมันเซ็ตตัวมันซึมแล้วนะคะ เวลาลงนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่า cushion เราอ่ะมัน full coverage แสดงว่าเนื้อเขามันมีความแน่นของ pigment มากๆ ลงไปบนผิวเนี่ยต้องลงให้บางแล้วก็แนบหน้านะคะ ใช้ปริมาณหนึ่งคือ tap ออกมา1ทับ1ทับ1ทับ1 tap และอย่าเพิ่งตบที่หน้า หลายคนก็จะแบบอยากได้ปกปิดไงพี่ก็ตบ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 ไปเลย no ค่ะ sis เราต้อง warm ให้เนื้อมันไม่หนาก่อน เราต้อง warm เนื้อนิดนึง ให้ตัวเนื้อเข้าไปในพับ ให้มันกระจายตัวดีก่อน แล้วหลังจากนั้นวิธีการลงนะคะ พีชจะลงจุด V ตรงนี้ก่อนนะคะ จุดหน้าแก้มตรงเนี้ย ไม่ใช่หน้าตรงนี้นะ จุดตรงนี้ปึ๊บ วิธีการลงนะคะ เราจะลงโดยการปาดตามแนวรูขุมขนปึ๊บ เห็นไหม แค่นี้ก็ปกปิดแล้วทุกคนไม่ได้จำเป็นต้องตบให้มันหนาให้มันเยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อ cushion เขา full coverage จริงๆ อันนี้เราก็จะไล่ละ หลังจากเราปาดลงไปแบบนี้ปุ๊บนะคะ ก็ค่อยๆ tap เลย แค่นี้ก็คือทั่วหน้าแล้วนะ ดูดิ กริบทันที กริบทันใจ กริบไวมาก คือมันปิดรอยสักคิ้วได้ดีมาก oh my god ค่ะทุกคน การปกปิดก็คือสุดสุดจริงๆ เราให้ดูว่าวิธีการลงแบบนี้นะคะ มันจะทำให้รองพื้นเนี่ยมันมีความกลืนกับหน้าอยู่ เพราะว่าจุดที่หนักเราลง เพราะว่าจุดที่เราจะลงน้ำหนักให้มันเยอะเนี่ย มันจะอยู่ในจุดกลางใช่ไหมดังนั้นเวลาเรา blend ตรงขอบหรือว่า blend ตรงกลางหน้าที่มันไม่ได้มีเนื้อมารับเยอะ มันเลยดูเป็นธรรมชาติขึ้น แล้วก็ดูไม่ได้เหมือนเราใส่หน้ากากปึ้งเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ before after โคตรจึ้งปึ้งปึ้งปึ้งเสร็จแล้วลง cushion นะคะ ครึ่งหน้าก็จะได้ประมาณนี้เลย ปึ้งปึ้งนี่นะคะ tap เนื้อออกมาปิ้ง แล้วก็ tap tap วนๆนิดนึงเพราะนั้นฟืบเข้าไป ฟืบเข้าไป ฟืบเข้าไป กริบเหมือนผิวใหม่ ตัวนี้นะ ถ้าใครผิวมันคิดว่าน่าจะชอบเลยนะคะ เพราะว่าเขา matte จริงๆ นี่เป็น after after นะคะ หลังจากที่เราลง cushion เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาให้ดู finish look ว่าจะเป็นยังไงค่ะ รึบลุควันนี้สวยมาก เป็นแบบน้ำตาลมีติด cool tone นิดนึง คืออันนี้ถูกใจแม่มากจริงๆ เป็นลุคที่แบบว่าพยายามแต่งช่วงนี้ตามพศจีนนะคะ ภูมิใจในตัวเองมากๆ จริงๆ และแน่นอนนะคะว่าก่อนออกจากบ้านเนี่ยจะต้องเซตเครื่องสำอางล็อกให้แบบมันอยู่กับที่อยู่กับทนนะคะ เราจะใช้เป็นของ Skintific ตัว Lock the Look Setting Spray นะคะ อันนี้คือมากับน้องสีฟ้านะคะ ตัวใหม่ล่ามาแรงล็อกเครื่องสำอางดีมาก พรม ชึบ รึบออกจากบ้านได้ละลุคเนี้ย ลุควันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แน่นอนว่าเรามี wear test ให้ทุกคนชมด้วย เดี๋ยวขอตัวออกไปอีเวนต์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเก็บฟุตถ่ายทำมาว่าระหว่างวันวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ กลับมาบ้านเรียบร้อยนะคะ หลังจากไปอีเวนต์มาทุกคนอาจจะว่าอุ้ยจริงเหรอทำไมแบบหน้ายังเหมือนเดิม ซึ่งพี่ก็งงเหมือนกันว่าหน้ายังเหมือนเดิมแบบเป๊ะเป๊ะมาก แค่มีความฉ่ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพราะว่างานผิววันนี้เซตแป้ง matte นะคะ แล้วก็ไม่ได้ลงไฮไลท์ด้วย แล้วก็ใช้ blush ที่เป็น blush matte นะคะ ผิวมันจะมีความแบบ glow ขึ้นนิดนึง แต่ไม่ได้รู้สึกถึงความหนักหน้า ความมัน ความหยูความหยา รูขุมขนดิฉันก็ยังอยู่กันดีนะคะ ยังไม่ออกมาเบิกบานลันลา เอาเป็นว่านี่คือ หลังจากที่เราแต่งหน้าไปตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนะคะ ตอนนี้บ่าย 2 แล้วก็เช็คหน้าตามนี้ค่ะ ตอนนี้จะ 5 โมงแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็มีการซับมันไปนิดนึง เพราะว่าถ่ายงานอีกหนึ่งงานเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นกับลูกแล้วนะคะ ไปทำงานอย่างอื่นบ้าง กินข้าวทำกับข้าว ก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเช็คหน้าก่อนที่จะล้างหน้าให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง
ตอนนี้ลูกหลับแล้วนะคะ ก็เลยแวะมาเช็คหน้าก่อนจะไปล้างหน้านอน คือพีชแต่งหน้าตั้งแต่ 10 โมงใช่ไหมตอนนี้ก็คือ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ประมาณ 11 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงแล้วกันนะ 12 ชั่วโมงไม่ไหว แม่ง่วงมาก อันนี้ให้ดูหน้า อันพีชถ่ายจาก iPhone กล้องหลังเลยนะทุกคนว่ามันแบบชัด HD ขนาดไหน คืออันนี้เราซับหน้าไปแล้วรอบนึงนะคะ เราก็มีเติมปากนิดนึงเพราะเมื่อกี้ปากซีดแต่ว่าเมื่อกี้พี่ก็เล่นกับลูกทำกับข้าวทำนู่นทำนั่นนี่ ก็คือไม่ได้ซับหน้าใดๆเพิ่มไม่ได้เติมแป้งเติมอะไรนะคะ ทุกคน มันแบบ มันมีอะไรหลุดบ้างอะ นอกจากปาก เฮ้ย กริบมากแล้วแบบติดทนมากๆนะคะ ถ้าถามความรู้สึกพีชนะ 11 ชั่วโมง มัน work มากๆแล้ว เราแต่งหน้าออกจากบ้านกลับมาบ้านก็คือใช้เวลาประมาณนี้เลย แต่นี่พีชขี้เกียจซับละพีชจะได้ให้คนเห็นว่า เฮ้ย หน้าเรามันก็มีความมันขึ้นนะ แต่ว่ามันควบคุมความมันได้ค่อนข้างดีมากๆ 10 เต็ม 10 เลยนะคะ รู้สึกว่าเป็น cushion ที่น่าจะ matte มากๆตัวหนึ่งในกลุ่มของพีชเลย แล้วก็ เรื่องสีจะเห็นว่าไม่มีการ drop เพิ่มหรือว่าไม่มีความหมองหรือความหยือความหยาเลยนะ อันนี้คือเหมาะมากสู้อากาศเมืองไทย outdoor เหงื่อไหลหรือว่าแบบ activity แบบจัดเต็มอะไรเงี้ยตัวนี้คือได้เลยนะคะ แบบดีมากๆ แล้วอย่างถ้าใครเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วหลุดง่ายนะคะ แนะนำให้หาสเปรย์ล็อกเมคอัพให้นะคะ Skintific อันนี้ก็คือดีมาก พี่เห็นคน test แบบเยอะมากว่าแบบมันล็อกเมคอัพอยู่เดี๋ยวพี่ test ให้ดู นี่เราลงอายแชโดว์ไปแล้วนะคะ ก็จะฉีด setting spray แล้วรอให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เทียบกันนะคะ ด้านนี้เนี่ยพีชฉีดตัวล็อกเมคอัพแล้วนะ นี่ ทุกคนดูดิ กับด้านนี้นะคะ ให้เทียบให้ดูสองข้างนะคะ ระหว่างด้านที่ฉีดกับด้านที่ไม่ฉีด แต่ใครจะถูเมคอัพขนาดนี้ <laughs> นั่นแหละทุกคนมันช่วยได้เยอะมาก ใครที่ยังไม่มีตัว Lock Makeup Setting Spray นะคะ ก็ไปจัดได้เลยเพราะพี่รู้สึกว่ามันคุ้มลองเพิ่มอันนี้เป็นหนึ่ง routine จะช่วยแต่งหน้าติดทนมากขึ้นนะคะ ไม่พูดเยอะแล้วนะ ไปลอง Skintific ก็มีช่องทางออนไลน์เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ใส่ลิงก์ไว้ใน description box นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไม่ต้องรีบไปนอนแล้วนะคะ เพราะว่าลูกนอนแล้ว ฉันก็คือง่วงตามลูกเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากดูรีวิวอะไรและอยากให้พีท wear test ผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย